เราจะนั่งห้องไหนห้องรับแขกใช่ไหม
มีห้องอื่นไหมล่ะครับคุณแม่
มีห้องอื่นไหมครับ
ก็มีข้างบน
พาไปดูหน่อยครับ
พาไปดูได้ไหมครับ
จะมีเป็นห้องนอนครับ
อยากได้ห้องใหญ่ๆอะครับ
ไปดูครับไปไป
ไป
ไปครับ
ไป
เดี๋ยวมามีพาไปดู
มีห้องเล่นเกมไหมครับ
ไม่อัพ
เราจะไปดูกับเขาหรือเปล่าคะคุณหมา
อัพกับเกมนี้เอาไหน
ทำให้ทำไว้ให้
ว่าไงครับ
น้องฟ้าเลย
ใช่เหรอครับ
อุ้ย
นะครับ
ฟ้า
ห้องนี้
คุณย่า
เพื่อนเรา
เหรอครับ
พาไปหน่อย
ขอเล่นคอมหน่อยได้ไหมเพื่อน
เราจะไปดูอะครับพี่เพื่อนๆเรา
อุ้ยมีเพจสี่
ไหนล็อกห้องนี้
ย่ากด F
ด้วย
ล็อกห้องยัง
ย่าครับย่ากด F9 แล้วก็อุ้มแบบคิมิโน
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
โตะหนูหน่อยได้ไหมหนูปวดขา
ทุกคนคะ
นะครับอุ้มคิมิโนโตะหนูหน่อยครับ
อุ้ย
ห
น้องฟ้าปวดขาเหรอ
นูปะขาใช่ใช่เพื่อน นะขอกินก่อนนะกินลูกอม มาแล้ว
น้องฟ้ากินไม่หยุดปากเลย
แนะนำห้องหรือยัง
อันนี้ขวามือครับอันนี้ห้องน้องฟ้า
ไอ้บัสไอ้สัตว์น้องฟ้ากินไม่หยุดปาก
ฟ้าห้องน้ำก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
น้องฟ้ากินไม่หยุดปากเลยมันบอกเงี้ย
อันนี้ห้องน้องฟ้าครับ
ดูดิห้องน้องฟ้ามีนี่ด้วยอ่ะ
ใส่เพื่อนล็อกห้องด้วยซีเข้ามาแล้วก็ล็อกห้อง
มีเพย์สี่ด้วยอะ ได้ได้เพื่อนเดี๋ยว
ใช่ใช่แม่
ด้วย
ล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้
เราซื้อให้อ่ะ
เดี๋ยวเราล็อกห้องให้นะ
โอเคเพื่อน
โอเคโอเคเราล็อกห้องละ
เพื่อนบัสทำอะไรหรอ เพื่อนบัสบอกอะไรนะเพื่อนบัสทำอะไร
เราอยากมาอยู่ห้องนี้
แล้วอยู่กับ ฮะ กินเลย
เราอยากเล่นเกมน่ะ
ทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะฟ้าทำไมหนูกินแล้วหนูไม่เก็บเนี่ยพิซซ่ากองอยู่ที่พื้นเนี่ย
ของพี่บัวพี่บูกินนิดเดียวมั้ง เพื่อนหนูอะไรบัสเพื่อนบัสส่งไม่คุยกับเราตรงๆอ่ะเพื่อนส่งข้อความมาหาเราไหม เขาบอกว่าเขาจะขออยู่กับแม่ครับ
ว่าไง
คุณย่า
จะมาขออยู่ที่บ้านคุณแม่เราเหรอ
เนี่ยเขาขอคุยกับแม่ส่วนตัวครับได้ไหมเนี่ย เขามา
อ่ะนี่ไงคุยตรงนี้เลยได้ไหมครับเนี่ยอยู่กันเยอะๆเนี่ย
เพื่อนมาเนี่ยเราบอกแม่ให้เราแล้วเราบอกแม่เราให้แล้ว
นี่ไงคุยกันตรงนี้ไงอยู่กันเยอะๆเนี่ย
ต้องคุยกันสองคนครับ
มันจะ
คุยกันเยอะๆเลยครับ
นี่ครับ
ทำไม
โฮโฮโฮ
โอ้โหโอ้ย
โอ้ ยซานต้ามา
โอ้ยซานต้ามา
ดีครับ
แจกของขวัญครับ
คนไหนเป็นเด็กด
มีอะไรแจกไหมครับเนี่ยี
จะได้ของขวัญ
ตาต้าผมจะได้ของขวัญอะไรครับ
ผมอยากได้เครื่องสั่นนะครับที่เพื่อนผม <laughs> ที่เพื่อนผมเอามาใช้กับเพื่อนๆนะครับอันนี้คุณลุงซานต้าเหรอครับ
ไม่ได้
อะไรนะครับคุณย่า
เราต้อง
ครับ
อุ้ย
เราจะเอา
ตาต้าแจกข้าง
ของเล่นอะไรเราอยากได้ของเล่นอะไรครับ
ผมเห็นเพื่อนๆมีของเล่นนะที่มันเสียงดังแต่ อย่างเงี้ยครับ
เครื่องดนตรีเหรอคะ คุณล่ะ
ไม่รู้อะครับมันเป
อันนี้น่าจะเป็นเครื่องดนตรีนะครับ
็นแท่งให้เพื่อนเห็นนะครับวันนั้นที่ผมบอกคุณย่าครับ
มันเป็นเครื่อง
ที่อยู่บ้าน
เขาเรียกว่าเครื่องสั่นครับ
เครื่องเอาไว้ทำอะไรคะคุณ
ใช่สั่นละ
เครื่องสั่น
สั่นนังง
เป็นีเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเวลาเราเล่นแล้วมันจะมีคนบรรเลงเพลงไปด้วยเป็นจังหวะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มีจังหวะเสียงด้วยครับ
เป็นเครื่องดีดสีตีหรือเปล่าครับ
มันจะ
อืม
เป็นเครื่องดนตรีประเภทไหน
คุณ
ประเภทสั่นครับ
สั่นครับ
คุณย่าจะคุยกับเพื่อนหนูไหมเนี่ยหนูจะได้ออกไปลงกับไปกับหาข้างล่างกับคุณย่า เพื่อนบัสอยากอยู่กับคุณแม่สองคนทำไมหรอ
อยากอยู่เพื่อนอยากอยู่อ่ะ
เอ้ยไปอยู่ด้วยกันดีกว่าอยู่ข้างลงไปข้างล่างดีกว่า
นายจะ นายไม่ นายอยากทำแม่เรานะ
ไม่ทำหรอกเพื่อนไว้ใจพวกเราสามคนได้
คุณย่าครับ คุณแม่คุยกับเพื่อนหนูไหมครับเขาจะคุยอะไรไม่รู้น่ะ
อ่าได้ครับได้ได้ได้มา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 
มามาครับคุณย่า อ่ะใครล็อกห้องอ่ะ ฮะใครล็อกห้องอ่ะ
ไม่ได้ล็อกเพื่อนเพื่อนทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้
อ่ะมีคนล็อกเอ้าเอ้า โทษโทษ
เก็บห้องเก็บของเพื่อน
เพื่อน อาจำห้องตัวเองไม่ได้เหรอเพื่อน
งั้นเราอยู่ข้างล่างกับคุณย่าคุณย่าครับ
ได้ได้ได้เพื่อน
โอเคเพื่อน
ไปรอห้องคุณย่าก็ได้เพื่อน
เรารออยู่ข้างล่างดีกว่า
สวัสดีครับ
มามีลองคุยกับบัตรหนะครับบัตรมีเรื่องปรึกษาครับ
คุณแม่ครับ
คุณย่าครับอยากจะกินเหล้า
นั่งนั่งนั่ง
อ่า
นะครับ
นั่งตรงกลางเตียงได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อยากลอง
คุณแม่
เนี่ยครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำไมอะครับ
คุณหลานกินไม่ได้ครับคุณหลานอายุยังไม่ถึง
ผมเห็นคุณลุงคุณลุงเมื่อกี้ครับก่อนคุณย่าออกมาครับเขาเข้ามาก่อนล่วงหน้าอันครั้งหนึ่งอะแล้วคุณย่าออกไปเขากินในเนี้ย
เรายังเด็กอยู่
เขาบอกว่ากินไม่นุ่ม เขาบอกอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับเราเห็นเขากินเราจะไปกินตามไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ อันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้คือหม้อครับ
ไม่เนี่ยครับ
เอาไว้ทำไหน
เนี่ยครับ
เตาไง ที่ทำอาหารไงครับ
อืม เดี๋ยวผมให้พี่ตอนมาหาย่าดีกว่าเพราะว่าผมเขาบอกว่าเขาอยากเจอคนที่ หนูส่งให้อะส่งรูปย่าให้อะครับเขาบอกว่าเขาอยากเจอคนรักจริงครับ
เขาจะมาเหรอแต่
เขาจะมา
เขาจะมาตอนไหน
วันประมาณวันที่19ครับถึง startown วันที่19ครับแล้วเขาจะเข้าแก๊งก่อนครับเขากลัวแบบมีเรื่องมีอะไร
อืม
เขาบอกเขาจะได้มีแก๊งนี้อยู่ช่วยครับสีดำนะครับที่หนูอยู่นะ
อืม
ใช่ครับ แล้วหนูก็จะไปหาอะไรทำด้วยครับอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณย่านะครับแต่ผมทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้พี่ไว้ครับไว้ติดต่อคุณย่า
โอเคแล้วคือเราย่าจะติดต่อเราไม่ได้เลยใช่ไหม
อ่าติดต่อได้ครับเดี๋ยวฝากบอกพี่ตอนบอกผมก็ได้ครับ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวย่าฝากบอกนะ
ได้ครับ แต่คุณย่าสัญญากันหนูแล้วนะว่าคุณย่าจะรักพี่ชายอ่ะ พี่ชายหนูอ่ะ
ค่ะ ครับแต่หนูก็ต้องสัญญากับคุณย่าก่อนว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้ ทำแบบนั้นอีก
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมว่าจะไปเล่าให้พี่ตอนฟังด้วยครับว่าหนูเจอเหตุการณ์แบบนี้มา
เรารู้หรือเปล่าว่ามามีเราก็เป็นห่วงเรานะ
โอ้โหไม่รู้หรอกครับแต่ตอนนี้กูแข็งแล้ว มีน้ำไหลออกมาจากหัวเองด้วย อืมอืมรู้ครับ
เพราะงั้นห้ามทำอีกนะครับโอเคไหม
เนี่ยเพื่อนเพื่อนหนูอ่ะชื่อพอสกับชื่อบัสบอกว่า เขาแอบชอบแม่กูแอบชอบแม่มึงอ่ะ เนี่ย เนี่ยครับ เขาพิมพ์มากูแอบชอบแม่มึงในข้อความโทรศัพท์อะครับ
แต่อันนั้นเป็นเพื่อนเราไม่ใช่หรอ
เขาโตแล้วครับ เขาบอก18ครับ เขาบอกเขาอายุ18แล้ว
ก็คือเขาชอบแบบนี้เราถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ยอมบอกแบบนี้เราตรงๆว่าเขาชอบแบบนี้เราหรอ แต่คุณย่าก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาดีหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ดีคุณย่าก็ไม่ให้ลูกสาวนะ
อืมครับครับแล้วแต่คุณย่าเลยครับแต่ว่าเขาทำผู้หญิงร้องไห้นะครับทั้งสามเลยครับ
ทั้งสามเลยเหรอ
ก็เขาให้ผู้หญิงเขาเอาผู้หญิงมาสามคนแล้วผู้หญิงเขาก็ร้อง
แล้วเขา
อย่างเงี้ยครับ
ไม่ดีเลยนะแบบเนี้ย
แล้วผู้หญิงเขาเป็นอะไรเหรอครับคุณย่า เขาดันตัวอย่างเงี้ยครับดันแบบตัวเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ โก่งหลังแล้วก็ เสียงดังตับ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 อย่างเงี้ยผู้หญิงเขาก็เจ็บอะครับ
อันนี้เขาตีเขาเฆี่ยนเขาทำร้ายผู้หญิงหรือเปล่าเพราะงั้นหนูห้ามดูเป็นตัวอย่างนะโอเคไหม
แล้วเขาก็ ใช้ลิ้นลงตรงปากกันเลยครับแบบลงลิ้นกันนะครับแบบเอาลิ้นพันกันนะครับ คือเขาทำอะไรกันนะครับคุณย่า
หนูห้ามไปดูเยอะนะ เข้าใจที่ย่าพูดไหม
อืม
มันไม่ดีนะ
อืม ครับครับ
ย่าไม่ปลื้มเลยแบบเนี้ย
อืมแล้วเขาก็ เขาบอกว่า เอ่อไม่อยากโกหกคุณย่านะครับแต่คุณย่าห้ามบอกคุณแม่นะครับ
ครับ
เขาก็พาหนูไปดูแบบผู้ใหญ่เขาทำกันแบบเหมือนอย่างที่หนูบอกอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยวัยรุ่น18บวกเขาทำกัน
มันดีเลยอย่างนี้
เดี๋ยวหนูขับพาย่าไปดูครับนี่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 ครับย่ามา
เอา ลองกดรับดูครับไม่โกหกครับ
พี่พี่พี่ พี่พี่พี่ พี่บัสบอกอะครับบาสบาสเพื่อนเราพาคุณย่าไปดูที่พนายพาเราไปซื้อนะ2 นาที
ได้เพื่อนได้เพื่อนเลยไปดูก่อนเลยเพื่อนตรงนี้เราขอก่อนนะ
นี่ครับคุณย่า นะครับ มันเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีอะครับคุณย่า เฮ้ย
คุณย่าต้องเห็นก่อนคุณย่าจะบอกให้
เขาบอกว่าเนี่ยมึงลองไปทำกับย่ามึงดูกับแม่มึงดูดิ มันบอกมันแน่นอน
เขาพูดงี้เลยเหรอ
ใช่ครับหนูก็เลยอยากลองทำ รอยาในพับเลยแหละ หนูจำทางได้ เสียค่าเข้าด้วยครับคนละ2,000
แปลกๆนะนี่
แต่ เขาเลี้ยงครับ แล้วก็มีผู้หญิงมานั่งด้วยครับ เขาก็บอกให้คนละแสนสองแสน แล้วก็เป็นผู้หญิงซึ่งสามคนเดิมครับมา อันนี้ผมจะบอกคุณย่าเลยครับฟ้องคุณย่าเลยว่าเขาเป็นผู้หญิงสามคนเดิมครับ เนี่ยเขามาเนี่ยครับเขามาตรงเนี้ยครับแล้วเขาก็เดินเข้าไปตรงเนี้ย
แล้วหนูเข้าไปได้ไง
เขาบอกเขาจ่ายตังค์ให้แล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลยเนี่ย
ตรงนี้
ผู้หญิงแบบนี้เลยครับคุณย่า เนี่ยนี่เป็นผู้หญิงถอดเสื้ออย่างนี้เลยครับ เนี่ยเป็นเหมือนรูปภาพเลยเนี่ย
เขาพาหนูมาดูอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ล่ะ แล้วตอนที่หนูมาหนูเข้ามาได้ไงคะ
นี่ครับ เขาบอกเขาจ่ายตังค์ให้หนูแล้วไม่ต้องกลัวอะไร แล้วก็มี
แต่หนูอายุยังไม่ถึงไง
เนี่ยครับ
แล้วหนูได้ดื่มหรือเปล่า
อ่าเขาบอกว่าให้หนูลองดมหนูไม่กล้าดมอ่ะที่มันเป็นผงขาวๆเนี่ยเขาจะวางไว้ตรงเนี้ยเป็นแถบขาวๆ แล้วก็เอาหลอดใส่จมูกครับแล้วก็ดมครับแล้วก็ เขาบอกว่าถ้าประมาณตีสี่ตีห้าจะเขาจะให้ผู้หญิงมาเต้นรูดเสาครับ
อืมแต่หนูไม่ได้ทำใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่า หนูไม่ได้ทำอะไรครับมีเขาไปทำกันตรงนี้ครับคุณย่าเนี่ย คือผับมันปิดแล้วครับเหมือนเพื่อนหนูเหมาอะครับ
อืม
เนี่ยครับทำกันตรงเนี้ยแล้วก็ให้แบบผู้หญิงเต้นให้ดูแล้วก็เต้นตรงนั้นครับ เขาแล้วทีนี้พี่วาเลนกับพี่บัสก็บอกว่าเอาแม่มึงมาเต้นให้กูดูดีเพื่อน อย่างเงี้ย กูจะให้ตังค์แม่มึงเอง นะเขาพูดในหนูอย่างเงี้ยหนูก็อยากให้คุณแม่ได้ตังค์ว่าจะเอาคุณแม่มา
แต่หมามีเรามีตังค์นะ
ครับหนูก็เลยไม่ได้บอก หนูบอกไม่เอาครับไม่เอา
เราจะให้หมามีเราทำอย่างนั้นจริงๆหรอมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะรู้หรือเปล่า
ถ้าไม่ดีแม่ก็ไม่ให้ทำครับ
ห้ามเด็ดขาดเลยแบบนี้ ย่าไม่ปลื้มเลย แล้วเราก็อายุไม่ถึงแล้วเราเข้ามาได้ยังไง เพื่อนเราตายย่ารู้แต่ว่ามันไม่ควร
ดีดีดีเย็ดแม่กูเลย
รู้หรือเปล่า
โอเค ครับ เพื่อนเพื่อนส่งมาให้ดูนะครับว่า คุณแม่จูบปากกับพี่บัสครับ
ฮะ
เนี่ยนะครับคุณย่า เนี่ย จูบกันครับจูบกันเฉยๆครับ กอดกันแล้วก็จูบกันครับ
ไม่ได้หรือเปล่า
พี่ เพื่อนคนชื่อไซส่งมาให้ดูว่า ไอ้ฟ้ามึงดูไอ้บัสมันจูบแม่มึงแล้วนะ
ไม่ได้นะ อย่างนี้อย่างนี้
ไปดูไหมครับย่า
อย่างนี้ต้อง อย่างนี้อย่างนี้ย่าไม่โอเคแล้วอย่างนี้ย่าไม่โอเคแล้วไม่ไปเลย
อ๋อครับไปเลยครับเลิกคบเพื่อนแบบนี้เลยเนาะย่าเนาะ
ใช่ค่ะอย่างนี้ย่าไม่โอเค
แต่หนูรักย่านะ
ครับย่าก็รักคุณหลานเหมือนกันครับ
แต่หนูโอ้โห หนองมนอะตอนเนี้ย หนองมนจริง แข็งปัด แล้วพี่ตอนเขาทำได้ไหมครับแบบโตแล้วอ่ะเขาโตแล้วอ่ะเขา20แล้วอ่ะ20กว่าพี่ชายผมอ่ะ
ถ้า 20ก็ทำได้ครับ
เดี๋ยวผมไป
20ก็ทำได้
เดี๋ยว
เอาตรงที่หนู เข้าที่หนูไอเข้าไปอ่ะไม่ได้แต่เขาเข้าได้
ผมอยากให้พี่ตอด พี่ตอดเขาทำได้ใช่ไหมครับสิ่งที่บอกว่าไม่ดีอะครับ คุณย่า
สิ่งที่ไม่
ใช่
ไอที่หนูบอกว่าที่ขาวๆอะเหรอที่หนูต้องไอส่ง
ไม่ใช่ครับที่เขาแบบที่ผู้หญิงเขาเจ็บมาครับ
เออย่าคิดว่าอันนี้ควรทำกับ แฟนเราเองน่าจะดีกว่านะ
อ๋อเป็นทำไว้กับแฟนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับคุณย่าห้ามพูดนะครับเดี๋ยวแม่ตกใจเดี๋ยวแม่นี่ครับนี่ครับ
โอเคค่ะ
ไม่เบาๆนะครับบิปเปอร์
นี่
เนี่ยครับมุมโต๊ะครับมุมโต๊ะครับใช่ครับใช่แล้วก็หันหน้าไป
นี่เข้าไปครับ
ยืนทำไม
นี่นี่ยืนก่อนไม่มีอะไรครับยืนก่อน
หากระจกอะครับ
เอ้ยทำไรเด็กทำไร
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีครับไม่ม
ไม่ใช่คีรับหมามีเห็นกระจกไหมจะถ่ายรูปครับจะเซลฟี่ครับ
อ่ะยืน อ่ะ อ่ะอ๋อเซล
ผมขอถ่าย
เซลฟี่
ฟี่มามา
รูปได้ไหม
ใช่ครับ
มามามา
หันหลังก่อนครับหันหลัง ใช่ครับมันจะถ่ายรูปจากกระจกครับถ่ายรูปจากกระจก
นั่นคุณเนี่ยคุณย่ารอดูนะ
พอดออกก่อนพอดออกก่อนเพื่อน
เนี่ยกล้าเข้าไปไหมครับปิปเปอร์นะครับ
นี่มันมีหันหลังนะพอดออกก่อนเพื่อนเดี๋ยวไม่เห็น
เห็นครับผมเห็นผมเห็นผมเห็น
นี่นะ ก็ มันมีหันหน้าไปใช่ไหม ย่ามา
ย่าสวัสดีครับ
ย่า
ย่ามา
ย่าเลยครับ
ครับว่าไงครับคุณย่า
ย่ามา
เราทำอะไรคะ
ย่าเลยครับ
ออกไป
ก็
ไม่ใช่
ชวนแม่
กำลัง
ครับ
เซลฟี่ครับ
ให้ใช่ครับชวนหมามีเซลฟี่ครับ
จะให้คุณแม่เก็บ
เซลฟี่อะไรคะ
เซลฟี่หน้ากระจกครับ
เออ ไม่ใช่ครับเมื่อกี้คุณแม่ทำของหลบเอ้ยของหล่นหน้ากระจกครับจะให้ก้มลงไปเก็บ
แล้วเราทำไมเราไม่ช่วยเก็บครับหึ
อืมหมามียืนได้ที่เก็บดีกว่าครับ
ก็ให้คุณแม่ก้มครับแล้วผมจะเข้าไปเก็บด้วย
โอ้โห
อะไรจะเข้าไปอ่ะ ไอ้เก็บอ่ะ
แล้วทำไมเราเนี่ยสามหน่อทำไมคนใดคนหนึ่งไม่ช่วยเก็บล่ะคะ
นี่อ่ะ ผมขอ ผมนี่ผมกำลังทำอย่างนี้เลยเนี่ยคุณแม่มาใหม่ครับ คุณแม่มาตรงนี้เร็วเนี่ยผมจะทำแบบนี้ครับ
อ่ะคุณแม่ตัดทีนี้เขาดูหน่อยครับว่ามันไม่มีอะไรครับแบบนี้
นี่มานี่ครับคุณแม่หันหลัง
มามีไปเนี่ย
นี่ครับนี่
ให้คุณย่าดูหน่อย
อ่ะพอคุณแม่นี่นะครับพอคุณแม่เริ่ม
อ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้
พอคุณแม่เริ่ม
เมื่อกี้มามีมันมีของตกใช่ไหมมามีก็ลงไปเก็บ
ใช่ครับ
แล้วผมพอไหนนะทำเราไปเก็บใหม่
อ้าว เราก็ช่วยเก็บ
โอ้โห
ใช่ครับ
เราไปเก็บใหม่ครับ คุณ
ไม่ครับเก็บได้แล้วได้แล้วมันอยู่ในมือแล้วของมันอยู่ใน
ไม่มามีแล้วเดี๋ยวเขาไม่เห็น ไม่เอาใหม่
ยัง
มือแล้ว
เอาใหม่ไม่ก็
ครับ
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
ทีให้เขา
ยัง
ครับ
ดูนะครับ
เลยครับ
หมามีเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อเร็ว
ใช่ครับหมามีเดี๋ยวเขา
ไม่เชื่อ
อ่ะนี่ไง
อ่ะ
ไม่เชื่อครับ
มันมีเก็บเก็บ
ไม่หันเอาหันใหม่ไม่กี้ท่าเมื่อกี้อะครับทำใหม่
แม่กูโดนล่อแล้ว
มันเก็บแล้วของมันอยู่ใน
ไม่เอาก็ทำอีกรอบแล้ว
เอาตา
ไม่ใช่ต้อง
เก็บใส่กระเป๋า
แล้ว
ทำให้คุณย่าเห็นครับเดี๋ยวคุณย่าหา
ทำให้คุณย่าเห็น
คุณแม่
ว่าพวกผมโกหก
เดี๋ยวคุณย่า
ครับ
ครับ
ไม่เชื่อครับผมกลัวโดนด่
อ่า
ใช่ครับใช่
า
นั้น
เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวหนู
คุณย่าหาว่าผมโกหกครับ
ย่าครับหนูหิวข้าวอ่ะ พาหนูไปซื้อเอาข้าวข้างล่างหน่อยได้ไหมครับ อืม
ได้ได้
อุ้มแบบคิมิโนโตะนะครับเพื่อนเราฝากแม่เราด้วยนะ
ได้ครับเพื่อนได้เพื่อน
ได้ เดี๋ยวเราให้แม่นายเก็บของแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้
ใต้โต๊ะ
ไอติ
ได้เพื่อน
อะครับ
มเดี๋ยวมามีมานะ
ฝุ่นมันเยอะเพื่อนนะต้องรอก่อนนะ
เอ้ามันมีไปไหนมันมีเอาหนูไปด้วย
อยู่ข้างล่างเนี่ยครับอยู่ข้างล่างเนี่ย
เอาก็เราก็ลงไปอยู่ข้างล่างด้วยกันไงคะเป็นแบบ
หนูก็ตามมาสิ
เรายังไม่ได้เซลฟี่รูปสี่คน
เดี๋ยวมีพาหลานไปหา
อ่ะเอามา
กันเลยครับมา
อะไร
มาเดี๋ยวมามี
มี
เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนู
ตั้งกล้อง
มาได้ครับได้
มา
อ่า
แบบนี้
มามีกล้องตกครับกล้องตก
เอาเดี๋ยวมา นี่มามียืนตรงนี้มามียืนตรงนี้
ได้ครับได้
นี่ครับย่ามีข้าวไหมครับย่ามีข้าวไหมครับ
อ่า ซ้ายเตรียม
ข้าวเหรอเดี๋ยวคุณย่าไปทำให้
เดี๋ยวผมสั่งซื้อเอาก็ได้ครับแป๊บนี้
อ๋ออ่ะน้องน้องป้อนข้าว
อ่า
ดูในรถให้ครับดูในรถให้แป๊บนึง
ไปอ่ะ
ที่หลัง
อันนี้นี่
เอาข้าวให้ย่าแดกก่อน อ๋อย่าเลขอะไรอ่ะย่าเลขอะไร
ค่ะครับ ย่าเลข1089ค่ะ
กดถ่ายเลยครับ
หนูจะให้อะไรย่า
ไม่มีอ่ะ
มันไม่เห็น
ไม่มีไม่มีดีย่า
หนูทำอะไร
คุณแม่เก็บของได้ไหมครับลงไปเก็บของแป๊บนึง
11089
ไม่มีไม่มันของมันเก็บแล้ว
นี่
อ้าวเรามีเหรอ
ย่ามานี่
ผมทำปากกาตก
มีครับย่ามานี่ครับ
คุณแม่เก็บให้หน่อยได้ไหมครับหนูก้มไม่ไหว
หนูเก็บ ไป
<laughs> ย่าคุณแม่พามาเคยมาพามาเนี่ยครับ มาเล่นน้ำเนี่ยครับ
อืม พาเรามาเล่นน้ำช่วงหน้าร้อนใช่ไหม
คุณย่าครับ เออผมหนาวผมขอกอดคุณย่าได้ไหมครับ ผมแบบไม่แบบอยากคุยกับคุณย่าอยากกอดย่าครับ กอดครับย่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ให้ย่ากอดไม่ดีกว่าเหรอ
งั้นผมกอดย่าแล้วกันครับย่ายิ่งไม่แข็งแรงผมก็กลัวย่าผมก็กลัวย่าแบบหนาวครับ
อะ อะแต่เมื่อ
ฟ้าเพื่อน
ว่า
กี้เราเพิ่งแซวขาเองนะคุณหลาน
ฟ้าเพื่อนเมื่อ
แม่
ครับ
กี้ทำไมแม่นาย
นายโทรฟ้องป้าตุ๊กให้มาตีเราอ่ะ
ใช่
งั้นเราคุยกับย่าเราอยู่นะเพื่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อ๋อโอเคเรามานี่ก่อนคุณแม่มานี่เร็ว
เอาโอเคเพื่อน
<laughs> คุณแม่มานี่เร็ว <laughs> คุณย่าครับ
ค่ะครับ
หนาวไหมครับผม อยากไปใส่เสื้อกันหนาวแล้วกอดคุณย่าจัง ผมเนี่ยแต่ผมแบบเวลาได้กอดคุณย่าแล้วผมรู้สึกดีอะครับ
ทำไมตัวย่าอุ่นหรอแต่เรากอดคอหรือยังครับ หึ
อะไรนะครับ
เรากอดคอหรือยังให้ย่ากอดเองไม่ดีกว่าหรอครับ
อืมไม่ครับผมกลัวย่าหนาวย่าก็ทนเหนื่อยเลี้ยงดูผมมาแบบเหนื่อยผมก็แบบอยากกอดย่าครับเวลาผมเหนื่อย ผมท้อเวลาผมแข็งเอ๊ยไม่ใช่เวลาผมเหนื่อยผมท้อครับผมก็อยากกอดใครครับไม่รู้จะกอดแม่แม่ก็ ชอบดุด้วยครับ เลยกอดย่าดีกว่า
แต่กอดแม่เราก็อุ่นนะกอดแบบนี้เราอุ่นที่สุดไม่ใช่หรอ
กอดย่าอุ่นกว่าครับ
กอดย่าก็อุ่นแต่ไม่อุ่นเท่าของแบบนี้เราไง
อ่ะใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอาย่าดีกว่าครับ
ทำไมถึงเอาย่า
อืมอืมอืม ย่าเซ ย่าเซ็กซี่ครับ
ฮะ
เอ้ย ย่าย่าย่านะย่ารักครับรักมากกว่าแม่ครับรักผมมากกว่าแม่ครับ ก็เลยรักย่ามากกว่า
เอ้าก็ย่ามีหลานไงย่ามีหลานคนเดียวย่าก็ต้องรักหลานสิคะ จริงไหม
ครับ แต่คุณแม่เขามีคนมาจีบเยอะอะครับ แต่ผมก็ อืมไม่รู้ครับผมก็
ก็คุณแม่ก็หาป๊าป๊ามาช่วยเลี้ยงเราไง
โอ้โห
เราไม่โอเคหรอ
มาแม่ยกเวทละหมามีกูยกเวทละกำลังจะโดนแล้วน่ะชายฉกรรจ์ทั้งสามนะครับ
ก็หมามีเราหาป๊าป๊าให้เราก็มาช่วยเลี้ยงเราอะไรเงี้ยเวลามีปัญหาเวลาหมามีเราไม่อยู่เราก็อยู่กับป๊าเราไง
ครับ แต่อยากกอดคุณย่าอยู่กับคุณย่ามากกว่าครับ รักทั้งสองอะครับแต่รักย่ามากกว่า อยากได้ย่า
ย่ารู้ย่าก็รักหลานเหมือนกันล่ะค่ะ
อันนี้โลจอดี้หรอวะลูกสี่แม่
แต่เราก็ต้องรักหมามีเราด้วยนะ
โลจอดี้พ่อมึงอะไม่ใช่ ไม่ใช่แม่ผมอยู่ข้างหน้าอยู่กับพวกไอ้บัสนู่นอยู่กับพวกไอ้ไซนู่น
หนูไม่หนาวหรอ
หนาวครับหนาวแข็งไปหมดแล้วแต่ว่าอยากกอดย่าครับไม่รู้มันหนาวเพราะมันแข็งแต่หรือว่าแบบ อารมณ์มันพาไปครับ อยากกอดย่าอยู่อย่างเงี้ยสักแบบชั่วโมงสองชั่วโมงตัวน่าจะอุ่นแล้วครับ หรือว่า
โอ้
เออย่าครับย่าเพื่อนผมอะ
ค่ะ
ตอนที่ไปอยู่บ้านอะ เขาก็บอกว่า ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันนะครับคุณย่าเขาจะให้ไออุ่นกันครับ
ไออุ่นแบบไหนที่เพื่อนเราทำให้ดู
ก็มีแบบ เอาลิ้นจูบกันแล้วก็แบบ เนี่ยเอามือล้วงเข้าไปข้างล่างอะครับ
ไม่ได้นะแบบนั้นไม่ได้
ทำไมอะครับ
แบบนั้นเราต้องเอาไว้ทำกับแฟนเรา
ได้ครับได้ครับงั้น
เอาไว้ทำกับแฟน
ได้ครับผมจะเก็บความรู้ตรงนี้ไว้ครับแล้วไปบอกพี่ตอนให้พี่ตอนมาทำกับย่า
ฮะ
อ่ะก็แบบ พี่ตอนเขาโตแล้วไงครับ
ใช่แต่ย่ายังไม่รู้จักนิสัยเขาดีเลยไง
โอ้โหไอ้นั่นน่ะตัวเหี้ยเลยไอ้ตอสอ่ะ มึงเซ็ต ได้ได้ครับพี่ คุณย่าก็ลองคุยกับพี่เขาได้ครับ
โอเคค่ะ ได้ได้ค่ะ
มึงว่าย่าโดนไหม
เดี๋ยวย่าต้องขอตัวก่อนนะ
ละครเรื่องนี้มึงว่าย่าจะโดนไหม แล้วเมื่อวานนี้